นะครับ กลับมารับชมกันเป็นคลิปที่ 4 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ การถอดคลัตช์ยามาฮ่าฟิน แต่คันนี้คือครูย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเขามีการแปลงระบบเป็นคลัตช์มือมาด้วยนะครับ ก็จะทำคล้ายๆกับ Wave 110i คือถ่ายน้ำมันเครื่อง ถอดท่อไอเสีย ถอดขาสตาร์ท แล้วก็คันนี้จะมีกรองน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ จากนั้นปลดสายคลัตช์แล้วก็จัดการถอดน็อตที่อยู่โดยรอบฝาครอบคลัตช์ออกนะครับ ทำเหมือนเดิมครับ เวลาจะเอาฝาครอบคลัตช์ออกเอานิ้วนะครับ กดแกนสตาร์ทไว้ ครูก็กลัวท่านจะบังท่านนะครับ ก็จะทำลำบากนิดนึงนะครับ พอเราฝาครอบคลัตช์ออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ คันนี้ จะใช้สปริงโทษใช้น็อตกับสปริงอย่างละ4ตัว แต่เมื่อสักครู่ของเวฟใช้น็อต3สปริง6นะครับ เดี๋ยวครูจะทำการถอดคลัตช์ชุดที่2ก่อนนะครับ ทีนี้ก่อนถอดให้เราสังเกตว่า มันจะมี mark ที่แผ่นยกคลัตช์อยู่1จุด ถอด
ช่วย
อันนี้ก็ชิ้นส่วนจะแตกต่างไปจากรถ standard เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเขาแปลงเป็นคลัตช์มือมานะครับ
ที่ดี คืนนี้ ละตู้ลงตู้ไม่มาตู้เดี๋ยวเอารถไปแล้ว คืนนี้ นอนไม่หลับ เรื่องนอนไม่หลับไม่นอนเลย ตา
แล้วก็คันนี้นะครับ
ไม่คืนนี้
เหมือนกับเขาใส่สปริงแต่งมา2ตัวนะครับ แล้วสปริงเดิม2ตัว นะ
อะไร
แล้วเมื่อผ่านการใช้งานไปนานๆรถคันนี้จะมีปัญหานะครับ คือแผ่นผ้าคลัตช์ แผ่นเหล็กคลัตช์แล้วก็ตัวแผ่นยกคลัตช์จะโก่งนะครับ เดี๋ยวครูให้ดูเปรียบเทียบนะครับ ช่วงนี้ครูขออนุญาต คลายน็อต
มันเยอะกว่าที่นะทำขึ้นแต่ละรอบมันก็มีเรื่อง เรา แต่ข้างนอกมันก็เยอะแล้วนะข้างใน ถ้าเสียงเข้า ไม่ใช่ ไม่ออก เป็นดินมันจะไม่ออกแบบนี้เป็นดินนะ แค่นี้ ถ้าอย่างนี้ออก แค่ได้ น้ำมัน
ตัวน็อตนะครับยังเป็นน็อตสเปคเดิมนะครับแต่สปริงจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ สปริงด้านขวามือท่านผู้ชมเนี่ย ขนาดขดสปริงเนี่ยจะเล็กกว่า แต่มันจะสูงกว่า แต่ตัวซ้ายตัวเงาเงาเนี่ย ขนาดขดสปริงจะใหญ่กว่าแต่มันจะเตี้ยกว่านะครับเนี่ยเตี้ยกว่า เพราะฉะนั้น อนาคตคือแผ่นผ้าคลัตช์แผ่นเหล็กคลัตช์ ตัวยกคลัตช์จะโก่งนะครับแล้วมีปัญหาเรื่องการเข้าเกียร์ พอถอดน็อตยึดสปริงตรวจเสร็จเรียบร้อยนะครับครูจะเอาแผ่น ยกคลัตช์อันนี้เป็นคลัตช์แบบกลไกดันออกนะครับเอาออกมา พอเอาออกมาเสร็จปั๊บนะมันจะมีกลไกอยู่นะครับ จะเป็นคล้ายๆกับกลไกที่ดึงให้แผ่นยกคลัตช์เนี่ยมันจากคือตัวนี้ แล้วมันจะมีชุดลูกปืนนะครับสักครู่ นะจะเป็นแหวนรอง2ตัวนะครับแล้วเป็นลูกปืนอย่างนี้นะครับเวลาใช้งานคือลูกปืนอยู่ตรงกลางแล้วมีแหวนประกบอยู่อย่างนี้ ชัดเจนนะครับ จากนั้นนะครับคันนี้ มันก็จะมีแหวนพับล็อก นะ ก็ใช้ไขควงปากแบนเก่าๆมาตีแหวนพับล็อกออกไป พอตีแหวนพับล็อกออกไปเสร็จให้คลายน็อตนะครับคลายน็อตยึด เบอร์19นะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะมีกลไกอยู่ตรงนี้นะครับมีกลไกเดี๋ยวครูใช้แม่เหล็กสายอ่อนดูดออก อันนี้คือกลไกที่เขาทำขึ้นมาใหม่เองนะครับก็คือเหมือนกับไปตัดน็อตตัดอะไรมาเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีลูกปืนนะเม็ดลูกปืนกลม1เม็ด เวลาไปทำอย่าให้หายนะฮะ เสร็จแล้วข้างในเนี่ยมันจะมีตัวแกนคลัตช์หรือสากคลัตช์เดี๋ยวเราครูรบกวน เอาซี่ลวดมาดันออกให้หน่อย ดูที่รูนี้นะครับ
ออกมาแล้ว
นี่นะ จะเป็นแกนหรือสากอย่างนี้นะครับ ให้เราได้รู้โครงสร้างส่วนประกอบจะเห็นว่ามันยิบย่อยกว่าของ Honda จากนั้นครูจะถอดนะครับอันนี้ไม่มีแผ่นอะไรนะ แผ่นผ้าคลัตช์ที่มีเสาสปริงแล้วนะครับเพราะว่าเขาแปลงคลัตช์มาครูก็ถอด แผ่นผ้าคลัตช์ แผ่นเหล็กคลัตช์ เดี๋ยวขอไอ้ซี่ลวดมาตะกี้เนี่ยแหลมๆครูมาแคะไอ้นี่หน่อยโอเคครับ เพราะว่าร่องสล็อตมันแคบนะครับแผ่นเหล็กคลัตช์ แผ่นผ้าคลัตช์ แผ่นเหล็กคลัตช์ แผ่นผ้าคลัตช์ แล้วก็เมื่อวานลูกศิษย์เพิ่งจะโทรมาคุยนะครับบอกว่าชุดคลัตช์ที่เพิ่งจะเปลี่ยนไปใหม่ไม่กี่วันเองนะครับเมื่อวานที่ครูรื้อใช่ไหมครับครูก็บอกแล้วว่าแผ่นเหล็กคลัตช์ไหม้หมดแล้วครับ นะฮะ แผ่นเหล็กคลัตช์ สาเหตุส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากไอ้สปริงคลัตช์ที่มันไม่เท่ากัน
กดไม่เท่ากัน
แล้วก็เป็นแผ่นผ้าคลัตช์ ทีนี้เรามาดูนะครับมีแผ่นผ้าคลัตช์กี่แผ่น1 2 3 4ใช้แผ่นผ้าคลัตช์4แผ่นมีแผ่นเหล็กคลัตช์
3 แผ่น
3แผ่นแล้วก็แผ่นเหล็กคลัตช์ที่ครูอธิบายบอกไปว่าแผ่นเหล็กคลัตช์ไหม เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ย มันอาจจะสะท้อนแสงหน่อยนะครับสาเหตุที่แผ่นผ้าคลัตช์ไหม้ก็ตามที่ครูบอกไปเพราะเกิดจากอะไรครับ
แรงกดไม่เท่ากัน
แรงกดสปริงคลัตช์ ไม่เท่ากัน แต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับอาจจะมีส่วนอื่นด้วย จากนั้นครูจะทำการถอดดุมคลัตช์ตัวในให้สังเกตว่าที่ดุมคลัตช์ตัวในที่เสาเนี่ยจะมี mark จุดอยู่1จุด นี่นะตรงปลายนิ้วก้อยครู mark จุด ครูเอาออก พอออกเสร็จปุ๊บจะมีแหวนนะครับแหวนกันรุนอยู่ใต้ดุมคลัตช์ตัวใน นะฮะ เอาแหวนกันรุนออก จากนั้นครูจะเอาตัวดุมคลัตช์ตัวนอกออก นะดุมคลัตช์ตัวนอก พอดุมคลัตช์ตัวนอกออกปุ๊บจะมีบูทตัวใหญ่รอง1ตัว แต่เมื่อสักครู่ของ Wave 110i มีกี่ตัวครับ2ตัว อันนี้มีตัวเดียวนะครับตัวใหญ่ตัวมาหือมาเลย จบคลัตช์ชุดที่2ทีนี้เหลือคลัตช์ชุดที่1ก็ จัดการคลายน็อตยึด เบอร์เดิมนะครับเบอร์19 เสร็จแล้วจะมีแหวนนะครับเอานำแหวนออก พอเอาน็อตเบอร์19กับแหวนออกไปเสร็จปั๊บ ให้เราพยายามดึงออกมาทั้งชุดใช้คำว่าพยายามนะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีถ้าเกิดเครื่องยนต์มันสกปรกน้ำมันเครื่องมีขี้ดินขี้โคลนเนี่ยมันจะออกยาก ถ้ามันเอาออกไม่ได้คือท่านก็ออกมาเป็นชิ้นๆแต่ท่านจะเจอปัญหาคือชุดลูกปืนวันเวในคลัตช์ชุดที่1มันจะหลุดกระจายนะครับถ้าคนที่เขาเป็นช่างเนี่ยเขามีประสบการณ์เขาก็ประกอบได้แต่ถ้าเกิดท่านไม่มีประสบการณ์เนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึง ครูจะเอาคลัตช์ชุดที่1ออก เนี่ยนะฮะอย่างที่ครูบอกนะครับมันจะติดที่ดินขี้โคลนนะครับใช้คำว่าพยายามนะครับพยายามมาออกแล้วนะครับ ก็จะมีอะไรครับ บูสนะฮะแล้วเดี๋ยวดูที่นิ้วครูเห็นไหมครับเนี่ย จากนิ้วครูที่ขาวๆเนี่ย นี่คือสิ่งสกปรกที่ปนอยู่กับน้ำมันเครื่องนะฮะมันจะเหนียวครับนี่พอออกมาเนี่ย ถ้าในกรณีออกมาได้อย่างนี้ถือว่าโชคดีนะครับเพราะอะไรครับเพราะชุดลูกปืนวันเวมันจะยังไม่หลุด ครูไปแกะดึงหลุดมาเองซะละนะครับนิ้วดันไปเกี่ยวโดนนะครับนะแต่ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยอันเนี้ยเจ้าของรถก็บอกว่าเพิ่งจะเปลี่ยนมาเหมือนกัน ดูไว้เป็นกรณีศึกษานะพยายามอย่าให้มันหลุดมันร่วงถ้ามันหลุดมันร่วงแล้วเดี๋ยวมันจะใส่คืนกลับลำบาก เดี๋ยวครูค่อยไปประกอบคืนเขา จากนั้นนะครับเรามาดูต่อนะครับที่ปลายเพลาข้อเหวี่ยง ของ Honda จะเป็นเฟืองขับปั๊มบางๆใช่ป่ะครับแล้วจะมีลิ่มหรือมีสลัก แต่ของฟินเนี่ยจะเป็นเฟืองขับปั๊มตัวไปไงฮะ มาหือมาเลยใช่เปล่านี่ตัวใหญ่กว่า มีลิ่มมีสลักไหม ไม่มี ไม่มีแต่ที่แน่ๆคือมีคืออะไรครับเดี๋ยวครูเอานิ้ว ดูนะนี่นิ้วชี้มือซ้ายครูนะครับแล้วเดี๋ยวครูจะป้ายไปที่ด้านหลังเฟืองเนี่ย เห็นไหมฮะขี้ดินเป็นก้อนๆเลยเกิดจากอะไรครับไอแผ่นผ้าคลัตช์ที่มันสึกนั่นแหละ ก็ หมดนะครับมีอยู่ประมาณนี้ นั้นก็เอาไปดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับการถอดคลัตช์ WAVE110i กับถอดคลัตช์ยามาฮ่าฟินหรือยามาฮ่าสปาร์คก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ